รวมข่าวเทคโนโลยีที่น่าสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ช่วงนี้นะครับเจอข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีหลายอย่าง ทางเราจึงขอรวบรวมมาไว้ในคลิปเดียวนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เป็นการแยกคลิป โดยมีทั้งเรื่องราวในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งจะขอเริ่มที่เรื่องของในประเทศเราก่อนนะครับ โดยมีประกาศจากกสทช ที่จะยกระดับความปลอดภัยในการใช้บริการโทรศัพท์มือถือ โดยการบังคับใช้เทคโนโลยี Liveness Detection ในขั้นตอนของการลงทะเบียนซิมการ์ด ซึ่งมาตรการนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด ทั้งผู้ที่เปิดเบอร์ใหม่และผู้ที่เปลี่ยนซิมแต่ใช้เบอร์เดิม โดยวิธีการนี้นะครับจะช่วยลดความเสี่ยงจากภัยไซเบอร์และอาชญากรรมไซเบอร์จากโทรศัพท์มือถือ ซึ่ง Liveness Detection นะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีตรวจสอบว่าผู้ยืนยันตัวตนเป็นบุคคลจริงไม่ใช่ภาพถ่ายวิดีโอ หรือการจำลองสามมิติโดยการสแกนใบหน้าของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นการกระพริบตาการหยุดนิ่งชั่วครู่ การเปลี่ยนสีหน้าอารมณ์ หรือแม้กระทั่งหันซ้ายหันขวา คล้ายกับการยืนยันตัวตนใน application ธนาคาร โดยการใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะป้องกันการสวมรอยการลงทะเบียนซิม และลดความเสี่ยงการฉ้อโกง รวมถึงคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการ จะทำให้ผู้ใช้ปลอดภัยมากขึ้นโดยช่องทางการลงทะเบียนนะครับ มีทั้งการลงทะเบียนด้วยตัวเอง ผ่าน application ผู้ให้บริการมือถือ ลงทะเบียนที่ศูนย์บริการของค่ายมือถือ และร้านค้าหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โดยผู้ให้บริการมือถือจะต้องเก็บข้อมูลผู้ใช้ โดยมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดตามข้อกำหนดของกสทช และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งถ้าหลุดไปนะครับ ก็น่าจะลำบากกว่าเดิมแน่นอน ไม่รู้ยังจะมีข้อมูลหลุดจากเครือข่ายโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า อีกหนึ่งข่าวต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของนักลงทุนที่เทขายหุ้น บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในจีนหลายบริษัท โดยมีข่าวจากนิกเกอิเอเชียว่าทาง Bridgewater Associates บริษัทจัดการกองทุน Hedge Fund รายใหญ่ที่สุดของโลก ได้ขายหุ้นหลายหุ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเทคของจีน ที่ถืออยู่ในไตรมาสที่สอง ท่ามกลางความตึงเครียดของภูมิศาสตร์ โดยบริษัทสัญชาติอเมริกันนี้นะครับ ก่อตั้งโดยเรย์ ดาริโอ และการเทขายหุ้นนี้นะครับ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท การเทขายหุ้นครั้งนี้นะครับ ทำให้ทาง Bridgewater ไม่มีการลงทุนในหุ้นจีนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี โดยหุ้นที่ปล่อยออกไปนะครับ จะเป็นหุ้น Alibaba Group Holding ที่เป็นหุ้นยักษ์ใหญ่ e-commerce Baidu หนึ่งในบริษัทเทคชื่อดังของจีน เจ ดี ดอท คอม ที่เป็น e-commerce และ พี ดี ดี Holding ที่เป็น e-commerce เช่นเดียวกัน รวมไปถึงผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Nio Li Auto และ Streaming Platform อย่าง iQIYI โดยการลงทุนในบริษัทต่างๆเหล่านี้นะครับ ทาง Bridgewater เพิ่งเพิ่มการลงทุนในช่วงไตรมาสแรก แต่พอไตรมาสสองนะครับ ก็ทำการเทขายออกจนหมด และมีการทบทวนการลงทุนอีกครั้งท่ามกลางมาตรการการเรียกเก็บภาษีศุลกากร ต่อคู่ค้าจากสหรัฐ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สัมพันธ์กับนโยบาย America First และหลังจากที่ถอนหุ้นจากบริษัทต่างๆในประเทศจีนนะครับ ก็ได้เพิ่มการถือหุ้นในบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านเทคหลายๆบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA MICROSOFT ซึ่งในส่วนของบริษัท Apple นะครับ ก็มีการลดสัดส่วนการถือหุ้นเช่นเดียวกัน ก็คาดว่าน่าจะยังตึงเครียดไปอีกระยะหนึ่งนะครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งในส่วนบริษัทเทคของจีนนะครับที่น่าจับตามองในช่วงไตรมาสแรกอีกบริษัทนั่นก็คือ Tencent Holding ผู้ให้บริการด้านเกมและโซเชียลมีเดียของจีน หนึ่งในผู้สร้างซูเปอร์แอปอย่าง WeChat โดยมีการเผยว่าไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ พุ่งสูงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งปัจจุบันได้มีการลงทุนวิจัยเพิ่มในด้านของ เอ ไอ และโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และจะมีการประสาน เอ ไอ เข้ากับ application Product ต่างๆของ Tencent นะครับ ไม่ว่าจะเป็น WeChat เกม Chatbot ที่อาจจะสร้างรายได้ให้กับบริษัทในระยะยาว โดยโมเดล เอ ไอ ที่เชื่อมต่อกับ Tencent หลักๆนะครับ นั่นก็คือ เอ ไอ DeepSeek ส่วนอีกหนึ่งข่าวของเทคโนโลยีจีนที่มีคนเห็นด้วยและมีคนแอนตี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของหุ่นยนต์ตั้งครรภ์ที่มีการพัฒนาอยู่ โดยเป็นหุ่นยนต์ตั้งครรภ์รูปร่างเหมือนมนุษย์ตัวแรกของโลก ที่จะมาพร้อมกับแคปซูลตัวอ่อนอัจฉริยะที่ฝังอยู่ภายในช่องท้องของหุ่นยนต์ โดยมีการเผยว่าหุ่นยนต์นี้นะครับไม่ได้เป็นแค่หุ่นยนต์ตู้อบธรรมดา แต่สามารถตั้งครรภ์ได้เต็มระยะเวลา สิบ เดือน และทำการคลอดทารกที่มีชีวิตได้เหมือนมนุษย์จริงๆ โดยคีย์หลักของหุ่นยนต์รูปแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของมดลูกเทียมที่เป็นจุดฝังตัวอ่อนเพื่อให้เจริญเติบโตในของเหลวที่คล้ายน้ำคร่ำได้รับสารอาหารผ่านการเชื่อมต่อกับสายสะดือ โดยเทคโนโลยีมดลูกเทียมนี้นะครับ มีการทดลองแล้วกับสัตว์และประสบความสำเร็จ โดยมีการคาดการณ์ว่าหุ่นยนต์ตั้งครรภ์นี้นะครับอาจจะมีการเปิดตัวได้ภายใน หนึ่ง ปี ในราคาราวๆ หนึ่งแสนหยวน ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับก็มีการถกเถียงในประเทศจีนอย่างดุเดือด โดยบางฝั่งนะครับก็มองว่าเทคโนโลยีนี้ไม่มีความเป็นธรรมชาติ โหดร้ายและขาดจริยธรรม พรากความสัมพันธ์ระหว่างทารกและแม่ผู้ให้กำเนิด ส่วนฝั่งที่เห็นด้วยและสนับสนุนจะมีเหตุผลเรื่องของการมีปัญหาในการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติ รวมถึงการทำเด็กหลอดแก้ว และบางกลุ่มยังมองว่าเทคโนโลยีนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการปลดปล่อยผู้หญิงจากข้อจำกัดของการตั้งครรภ์ โดยดอกเตอร์ชางสีเฟิง ผู้ผลิตและออกแบบหุ่นยนต์ตั้งครรภ์นี้นะครับ ยังไม่ได้เผยถึงรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผสมของเซลล์ไข่และอสุจิ การฝังในมดลูกเทียม การหลั่งฮอร์โมนของมารดา การตอบสนองร่วมระหว่างเด็กในครรภ์กับพ่อแม่ของทารก การพัฒนาระบบประสาทของทารก โดยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับมีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของเด็ก และเรื่องสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ บริษัทยานยนต์ชื่อดังอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เปิดตัวเครื่องชงกาแฟ อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Big Coffee Boxer เอาใจผู้ที่หลงไหล บี เอ็ม ดับเบิลยู และกาแฟเอสเปรสโซ่ โดยเป็นการจับมือระหว่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู และ อี ซี เอ็ม Espresso Coffee Machine Manufacturer และ จี เอ็ม บี เอช ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Big Coffee Boxer นะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องยนต์ Boxer อาร์ สิบแปด ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นของเครื่องยนต์ และการทำงานที่เหนือกว่าโดยมีระบบหมุนเวียนน้ำอิสระ สอง ระบบ สามารถชงกาแฟและตีฟองนมได้พร้อมกัน โดยจะเป็นปั๊มโรตารี่ที่ทำงานเงียบเป็นพิเศษ ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Big Coffee Boxer นะครับ จะมีการผลิตเพียง แปดสิบ เครื่องทั่วโลกเท่านั้น ก็คิดว่าเมื่อจำหน่ายหมดไปแล้วนะครับ อาจจะมีการ resale และชาร์จราคาในระดับหนึ่งก็เป็นได้ โดยราคาจำหน่ายนะครับ อยู่ที่ราว เจ็ดพันเก้าร้อย ยูโร หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทบวกลบ ซึ่งจะสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่าย อี ซี เอ็ม เท่านั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.